ครับสำหรับคลิปนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งความงามจักหน่อยครับ แต่ว่าความงามของเพิ่นก็ บ่มีหลายปานใดครับ เพราะว่าก็เพิ่งปลูกเนาะครับสำหรับเอื้องชะนีครับ หรือว่าเอื้องนางนีครับ บางพื้นที่เพิ่นก็สิเรียกว่ามือค้างเนาะครับ ก็ถือว่าเป็นกล้วยไม้ที่มีความแปลกครับสำหรับเอื้องชนิดนี้เนาะครับ เพราะว่าตลอดทั้งลำต้นของเพิ่นล่ะครับ เพิ่นก็สิมีขนปกคลุมหนาแน่นเนาะครับ ตลอดถึงทั้งใบของเพิ่นครับ ใบของเพิ่นก็สิมีขนคลุมครับ มีทั้งสองด้านครับ ก็คือ คล้ายกันกับลำต้นล่ะครับ แต่ว่าก็มี ความบางกว่าอยู่ลำต้นเนาะครับ ครับ สำหรับดอกของเพิ่นครับ เวลาเพิ่นสิออกดอกเนาะครับ ใบของเพิ่นก็สิร่วงหล่นออกก่อนครับ จั่งสิมีดอกให้เราเห็นเนาะครับ ช่อหนึ่งก็สิมี1ถึง2ดอกครับ ต่อช่อเนาะครับ เกิดตามลำต้นบริเวณใกล้ยอดแล้วครับ ดอกที่บานแล้วก็สามารถอยู่ได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆครับ ก็สิเป็นฝักต่อไปเนาะครับ ครับส่วนดอกของเพิ่นก็สิมีสีเหลืองตามที่พี่น้องเห็นครับ การปลูกก็คือเพิ่นสิมักอยู่ตามกิ่งไม้ครับ ที่มีแสงแดดเพียงรำไรเนาะครับ ตามป่าตามเขาก็บ่ค่อยพบเจอแล้วครับสำหรับเอื้องชนิดนี้ครับ ถือว่าเป็นที่หายากจักหน่อยนะครับ ครับนี่ก็คือความงามเพียงเล็กน้อยของเพิ่นครับ เพราะว่าต้นของเพิ่นก็บ่งามเนาะครับ แต่ว่าก็พอได้ให้พี่น้องเห็น ลักษณะของเพิ่นครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ